เล่มที่จะหยิบมาเล่ากันในวันนี้ เป็นเล่มที่มาจากผู้เขียนคนเดียวกันกับสัปดาห์ก่อน ในครึ่งที่ยังว่างของกระเป๋าเดินทางสีฟ้าค่ะ ผู้เขียนคนนี้ได้แก่ ฟูมิเอะ คนโด แปลโดย กนกวรรณ เกตุชัยมาศ สำนักพิมพ์ ซันเดย์ อาฟเตอร์นูน ค่ะ ในครึ่งที่ยังว่างของกระเป๋าเดินทางสีฟ้า เล่าเรื่องการเดินทางที่เกิดขึ้นรอบๆกระเป๋าเดินทางสีฟ้าใบหนึ่ง มันเป็นแกนสำคัญของเรื่อง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ถูกส่งผ่านจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง ด้วยกระเป๋าพิเศษใบนี้ หนังสือเริ่มเรื่องอย่างเนิบๆ ถ้าเทียบกับคาเฟ่ลูสเมนูที่รักจากการเดินทาง มันเริ่มต้นขึ้นในวันที่แก๊งเพื่อนสี่สาว มามิ ยูริกะ ฮานาเอะ และยูโกะ นัดพบกันที่ตลาดฟลีมาร์เก็ตในสวนแห่งหนึ่ง หญิงสาวทั้งสี่อยู่ในวัยกำลังสร้างครอบครัว ต่างคนต่างมีฝัน และมีบุคลิกลักษณะนิสัยต่างกันออกไป แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ในระหว่างนั้นเอง มามิได้พบกระเป๋าเดินทางสีฟ้าใบหนึ่ง วางขายอยู่ในตลาดนั้นด้วย ความฝัน ความหวังในส่วนลึก ผลักดันให้เธอตัดสินใจซื้อกระเป๋าใบนั้นมา ทั้งที่ยังไม่มีแผนการเดินทางใดๆ แต่นั่นแหละ แล้วการเดินทางก็เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ส่งผ่านจากคนต่อคนมาอย่างเรื่อยๆ เรื่องราวประทับใจมากมายเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางเหล่านั้น เรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆอย่างเนิบช้า ในขณะที่เรากำลังรู้สึกเฉยๆกับหนังสือเล่มนี้ หารู้ไม่ว่ากำลังตกอยู่ภายใต้อำนาจการชักจูงของผู้เขียน มันเป็นพล็อตเรื่องที่ละเอียดละออ ในทุกเรื่องที่เล่า ผู้เขียนค่อยๆเติมเต็มทุกแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับกระเป๋าเดินทางสีฟ้าใบนี้ จากที่เนิบๆก็กลับมาพีคเอาช่วงหลังๆนี่เอง ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวทีไร มักจะสัมผัสหัวใจเราได้เสมอ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก ยิ่งไปกว่านั้น ตอนที่เราคิดว่าเรื่องควรจะจบลงได้แล้ว ผู้เขียนก็ยังไปต่อได้อีก และได้อีก เมื่อถึงตอนจบเข้าจริงๆ เราต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นตอนจบที่เต็มอิ่มและสมบูรณ์แล้ว พิจารณาจากชื่อหนังสือ ในครึ่งที่ยังว่างของกระเป๋าเดินทางสีฟ้า อีกครึ่งหนึ่งที่ว่างอยู่ คงจะเหลือเผื่อเอาไว้สำหรับประสบการณ์และสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเดินทาง มันบรรจุเอาความสุข ความทุกข์ ความรัก ความผูกพัน ความหวังดี และมิตรภาพเอาไว้ แม้จะไม่ใช่คนที่เดินทางบ่อย แต่เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้จบ ก็ชักอยากเดินทางตะหงิดตะหงิดขึ้นมาบ้างแล้วสิ